งหวัดเราเอง ก็สกลนครเรามีพระตำหนักถึง2ตำหนักนะคะ พระพันปีหลวงท่านเสด็จประทับแรมเมื่อท่านยังคงพระชนเนี่ยก็ทุกปี ตอนนี้เราต้องน้อมรำลึกถวายกุศลท่าน ก็เลยเป็นโครงการ 100 วัน 1,000 ดวงตา ลดอาการตาบอดให้กับผู้สูงอายุนะคะ ก็ผ่าตัดต้อกระจกใน โรงพยาบาลในเขตสกลนคร อันนี้เนี่ยก็ จะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันค่ะ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ แจ้งไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้นะคะ ที่ จังหวัดสกลนครเองนะคะ ก็เราน้อมถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ จังหวัดสกลนครเราจะปราศจากตาบอดจากต้อกระจกค่ะ อายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ท่านสามารถคัดกรองได้นะคะ แล้วก็เข้ารับการผ่าตัดจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2569 นะคะ ก็จะมีที่ โรงพยาบาลสกลนครเองนะคะ โรงพยาบาลวานรนิวาส โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สว่างแดนดิน โรงพยาบาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่อำเภอบ้านม่วงนะคะ โรงพยาบาลอากาศอำนวย แล้วก็โรงพยาบาลพระอาจารย์แบนธนากโรที่อำเภอภูพานนะคะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะที่มีปัญหานะคะ ก็สามารถแจ้งได้แล้วก็เข้ารับบริการผ่าตัดฟรีค่ะ